อั้ม พัชราภาขอโทษมาดามแป้งหลังผิดสัญญาแห่จับตาความสัมพันธ์ไฮโซนินมีสิทธิ์หรือไม่ต้องออกมาขอโทษขอโพยกันเลยทีเดียวสำหรับนางเอกสาวซุปตาอย่างอั้ม พัชราภาชัยเชื้อที่ได้ออกมาประกาศขอโทษมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำหลังผิดสัญญาที่เคยให้ไว้เมื่อปีก่อนว่าจะหาแฟนให้ได้ทันในปีนี้แต่สุดท้ายกลับยังไม่มีจึงได้มาร่วมงานฉลองปีใหม่กับแก๊งนางเอกตัวแม่แบบโสดๆโดยสาวอั้ม พัชราภาได้โพสต์รูปการฉลองงานปีใหม่ที่บ้านมาดามแป้งพร้อมกับเขียนแคปชั่นไว้ว่าขอบพระคุณพี่แป้งนะคะบ้านสวยมากอาหารอร่อยมากพี่ทำให้ทุกคนมารวมตัวกันพูดคุยกันสนุกและมีความสุขมากเลยค่ะมาถึงช่วงจับรางวัลจะมีรางวัลพิเศษ5รางวัลและอั้มได้เข้ารอบ3คนสุดท้ายค่ะแต่ติดว่าอาการช้างบอกว่าคนที่จะได้ปีนี้จะต้องเป็นคนที่พูดน้อยที่สุดอั้มเลยปิดวาจาชั่วคราวขอบคุณพี่แป้งอีกครั้งนะคะปีนี้อั้มได้กระเป๋ารวม3ปีซ้อนแล้วค่ะรางวัลที่2ส่วนรางวัลที่1เป็นของพี่แอนยินดีด้วยนะคะพี่ส่วนปีนี้อั้มผิดสัญญากับพี่แป้งค่ะยังหาแฟนไม่ได้เลยค่ะทุกคนสงสัยต้องออกจากบ้านบ่อยๆแล้วงานนี้มาดามแป้งที่ได้เห็นข้อความดังกล่าวก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าปีหน้าน้องรักได้3โควตานะคะอย่าลืมเล่นเอาสาวอ้ำนั้นรีบตอบกลับไปในทันทีว่าโอ๊ยพี่แป้งน้องต้องหาตั้งแต่ตอนนี้แล้วใช่ไหมคะงานนี้ค่ะบรรดาเพื่อนร่วมแก๊งก็เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นสาวแอปที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าปีหน้ามีหนุ่มอาสาช่วยพี่อ้ำถือกระเป๋ารางวัลจับฉลากกลับบ้านเพียบแน่นอนค่ะหรือจะเป็นสาวเชอรี่เข็มอับสรที่บอกว่าเอ็นดูการปิดวาจาของพี่อ้ำมากค่ะและอีกหลายคนทีเดียวค่ะแต่อย่างไรก็ตามเห็นบอกว่าโสดแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนสนิทอย่างไฮโซสุดหล่ออย่างไฮโซนินชนินจะมีโอกาสลุ้นหรือไม่อย่างก่อนหน้านี้หลายคนก็จับตามองอย่างมากว่าคู่นี้จะสามารถขยับสถานะขึ้นมาเป็นคนรู้ใจได้หรือเปล่าเนื่องจากทั้งคู่นั้นตัวติดกันบ่อยๆมีภาพคู่หวานๆออกมาให้เห็นอยู่หลายครั้งไม่ว่าจะไปเที่ยวหรือปาร์ตี้อย่างวันคล้ายวันเกิดของสาวอั้มเมื่อล่าสุดหนุ่มไฮโซนินก็ได้หอบช่อดอกไม้ไป happy birthday ด้วยแต่อย่างไรสาวอ้ำนั้นก็เคยให้สัมภาษณ์ถึงความสัมพันธ์กับเพื่อนชายคนสนิทคนนี้ว่าก็เป็นเพื่อนกันมานานแล้วไม่รู้ทุกคนเคยเห็นหรือเปล่าเคยไปเที่ยวมาลดีฟด้วยกันไปญี่ปุ่นไปเล่นสกีด้วยกันหลายปีแล้ว 8-9 ปีที่แล้วก็ไปกันบ่อยแล้วค่ะและเขาก็รู้จักกับคนที่อ้ำคุยเมื่อก่อนหลายๆคนส่วนที่คนให้ความสนใจเยอะก็อาจจะเป็นเพราะตอนนี้อ้ำไม่มีใครด้วยแถมยังกล่าวอีกด้วยว่าตนและหนุ่มไฮโซนินนั้นไม่ได้โทรคุยกันบ่อยอ้ำน่ารักกับเพื่อนทุกคนถามว่าเชียร์ขึ้นไหมไม่ค่ะเป็นเพื่อนกันจริงๆแต่นี่ก็เป็นสัมภาษณ์ตั้งแต่ปี 2566 ในขณะที่ล่าสุดก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสขยับสถานะหรือไม่เพราะแฟนๆหลายคนก็ยังแอบเชียร์อยู่ตลอดเลยล่ะค่ะแถมช่วงนี้ก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักหวานๆออกมาให้เห็นอยู่เรื่อยๆอย่างตอนที่ไฮโซนินร้องเพลงรักข้างๆสาวอ้ำก็เล่นเอาแฟนๆนั้นกรี๊ดกันหนักมากแต่พอเห็นเจ้าตัวมาบอกมาดามแป้งว่ายังโสดแบบนี้ก็คงจะต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าหนุ่มคนไหนจะมาครองหัวใจของเธอแล้วคนคนนั้นจะเป็นไฮโซนินหรือไม่ก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปละค่ะ